ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า สร้างและปลุกเสกให้วัดส้มเสี้ยว เพื่อแจกให้แก่ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคทุนทรัพย์บูรณะเสนาสนะของวัดส้มเสี้ยว ซึ่งในขณะนั้นหลวงพ่อน้อยเป็นเจ้าวาดและสนิทสนมกับหลวงปู่ศุข ท่านจึงได้สร้างพระพิมพ์นี้ขึ้นมาเพื่อมอบให้หลวงพ่อน้อยนำไปแจกที่วัดส้มเสี้ยว พระพิมพ์นี้เป็นพระเนื้อชินตะกั่ว ด้านหน้าเป็นรูปพระพุทธประทับนั่งขัดสมาธิราบบนฐานสองชั้น ที่เศียรพระพุทธมีวงรัศมี ขอบข้างมีกรอบซุ้มเรือนแก้ว ด้านหลังเหรียญเป็นแอ่งตกท้องช้าง มีรอยยุบรอยย่นเป็นแบบหลังลายผ้า และมีรอยจารอักขระยันต์เป็นลายมือของหลวงปู่ศุข พระเครื่องของหลวงปู่ศุขนั้นให้พุทธคุณทั้งทางด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาดคงกระพันชาตรี วัดส้มเสี้ยว อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ วัดนี้ตั้งอยู่ในตลาดของอำเภอ วัดแห่งนี้ดูจากเสนาสนะและสิ่งปลูกสร้าง ตลอดจนอาณาบริเวณวัดที่กว้างขวาง ก็พอจะทราบได้ว่าเป็นวัดที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ภายในวัดสังเกตดูจะเห็นศาลาทรงจีน พระอุโบสถจตุรมุข ส่วนกุฏินั้นหลบอยู่ทางด้านหลัง ภายในอ้อมกอดของแมกไม้ดูสงบร่มเย็นยิ่งนัก ที่ศาลาทรงจีนด้านหน้าเป็นที่ประดิษฐานรูปเหมือนสำริดขนาดเท่าองค์จริงของหลวงพ่อน้อย อดีตเจ้าวาดวัดส้มเสี้ยว ที่มรณภาพตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2480 มีแผ่นศิลาจารึกถึงประวัติคุณงามความดีของท่าน ประดับไว้ตรงหน้าศาลาทรงจีน ประวัติหลวงพ่อน้อยนั้น หลวงพ่อน้อย นามเดิมภาษาจีนว่า เก่งหลี โยมบิดาชื่อ ยวนเพียว โยมมารดาชื่อ ปราง เกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2410 ที่บ้านส้มเสี้ยว เมื่อเยาว์วัยได้เรียนภาษาจีนที่โรงเรียนจีนบ้านสแก เรียนภาษาไทยกับพระอาจารย์จง เคยเป็นเจ้าพนักงานเก็บภาษีอากรที่มีผู้ผูกขาดจากรัฐบาล หลวงพ่อน้อยอุปสมบทเมื่ออายุได้ 22 ปี ที่วัดบางตาหงายเหนือ ได้รับฉายาทางธรรมว่าธรรมโชโต หลวงพ่อน้อยเคยมาจำพรรษาที่วัดบ้านแก่ง วัดโบสถ์เมืองอุทัยธานี วัดสระเกตกรุงเทพมหานคร และวัดระฆังกรุงเทพมหานคร ต่อมาได้กลับมาจำพรรษาที่วัดส้มเสี้ยว โดยเป็นเจ้าคณะหมวด วันที่ 7 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2451 ได้รับสมณศักดิ์ที่พระครูนิรุตธรรมธร ตำแหน่งเจ้าคณะแขวงบรรพตพิสัย ท่านได้บูรณะวัดเจริญผล หรือวัดบางตาเสือ ส่งเสริมการศึกษาและพระปริยัติธรรม เมื่อครั้งที่หลวงพ่อน้อย ท่านมีดำริจะบูรณะและสร้างเสนาสนะของวัดส้มเสี้ยว หลวงพ่อน้อยก็ได้ไปมาหาสู่หลวงปู่ศุขอยู่เสมอๆ จึงได้ไปปรึกษาและขอพระพิมพ์สี่เหลี่ยมจากหลวงปู่ศุข เพื่อแจกสมนาคุณแก่ผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคในครั้งนั้น หลวงปู่ศุขก็กรุณาจัดสร้างพระพิมพ์สี่เหลี่ยมนี้ขึ้น เพื่อมอบให้แก่หลวงพ่อน้อย ไปแจกจ่ายหาทุนต่อไป หลวงพ่อน้อยมรณภาพเมื่อวันที่ 29 มกราคม ปีพุทธศักราช 2480 สิริอายุได้ 71 ปี และได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเพลิงศพ ณ วัดส้มเสี้ยว ในวันที่ 5 เมษายน ปีพุทธศักราช 2482
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่